ถ้ามัน Skibidi Tower Defense นะ อัปเดต episode ที่ เจ็ดสิบสาม เข้ามาแล้ว อ่า แล้วก็อัปเดตในส่วนของที่เป็นเจ้า map Evil Town เข้ามา เป็น map ใหม่ อ่า เป็นยังไงดี เขาเรียกว่าเป็นอีเวนต์ใหม่แล้วกันนะทุกคน งั้นวันนี้พี่จะลองมา เอ เอฟ เค โดยใช้แอป UgPhone แล้วกันนะ เพราะว่าเมื่อคืนนะอัปเดตมาพี่ก็ได้ลองหาวิธีการ เอ เอฟ เค เออหลาย ๆ อย่าง แต่ก็มันก็มีอยู่แค่วิธีนี้วิธีเดียวที่เออได้ผลที่สุดนะทุกคน อ่ะวิธีการ เอ เอฟ เค ของพี่นะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนหน้านั้นนะ พี่ขออนุญาตตัดเข้าไปที่หน้าแอป UgPhone แล้วกันนะ ไป อ่ะพอเข้ามาแล้วนะทุกคนเลือกไปที่ซื้อนะทุกคน อืม แล้วก็จะมีเวอร์ชันสามเวอร์ชันให้เลือกนะ มี ยู วี พี จี วี พี แล้วก็ เอส วี พี ที่เพิ่งใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ยทุกคนเลือกไปที่ ยู วี พี นะ จะมีในส่วนของทดลองฟรี สี่ ชั่วโมง ก็สามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้ แต่ว่าครั้งนี้นะพี่จะซื้อในส่วนของ จี วี พี ก็พอแล้วอ่ะ กดเข้าไปเลยปั๊บ อืมกดเลือก เจ็ด วัน อืมเห็นแล้วไหมทุกคน ราคาปกติของ เจ็ด วันนะ จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า ดอลลาร์ ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ เพราะว่าพี่มีส่วนของเพชรที่เอาไว้หักนะทุกคน กดเข้าไปดูก่อน อืมกดตรงหักเพชรนะทุกคน นี่เห็นไหม หักเพชรไปประมาณ สองร้อยสิบ เพชรเพื่อหักไป หนึ่ง ดอลลาร์ อืมหรือว่า สามสิบห้า บาทนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครนะที่อยากได้เพชรนะ ให้ทุกคนโหลดผ่านลิงก์พี่นะ ทุกคนจะได้เพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ด สามารถนำเพชรไปเป็นส่วนลดแบบพี่ได้เลย กดหักไปเลยเหลือ หนึ่งจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ อ่ะ กดจ่ายไปเลย กดซื้อ เรียบร้อย อ่ะ รอดำเนินการแป๊บหนึ่งอ่ะ เสร็จแล้วทุกคน แล้วก็กลับไปดูในส่วนของ Cloudphone ได้เลย พอเราเข้ามาหน้า Cloudphone แล้วนะ วิธีการโหลด Roblox กับ Auto Click นะ Roblox ให้เรากดไปที่ Game Center นะทุกคน อ่ะ กดเข้าไปเลย กดเข้า อาร์ พี จี โหลด Roblox ได้เลย รอสักครู่หนึ่งอ่ะ กดติดตั้งเลย เรียบร้อย แล้วก็วิธีการโหลด Auto Click นะ ให้ทุกคนกดไปที่ Tool Center นะทุกคน กดเข้าไปเลย กดโหลด Auto Click มาเลย อ่ะ รอสักครู่หนึ่ง install มา เรียบร้อย อ่ะ จากนั้นนะเข้า Auto Click ก่อน อืมเดี๋ยวเราจะเข้าไปตั้งค่าอะไรสักแป๊บหนึ่ง อ่ะ กดเปิดมา กดอนุญาต เรียบร้อย อืมกดตั้งค่าแป๊บหนึ่ง ตั้งเป็นวินะทุกคน ตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบ วิไม่ก็ สิบเก้า วิ เออ จะดีมากๆเลย เพราะว่าคือมันมีโอกาสที่จะหลุดอยู่เหมือนกัน อืม พี่แนะนำว่าตั้งไป สิบเก้า วิน่าจะดีที่สุดแล้ว อ่ะ ตั้งไว้ สิบเก้า วิ แล้วก็กดเอาขึ้นมา ทดสอบดูก่อน อ่ะ โอเค ใช้ได้แล้ว ไป กดเข้า Roblox login อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคน เดี๋ยวพี่ขออนุญาตตัดช่วงนี้ไปก่อนนะ เราพร้อมแล้วเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่จะบอกอะไรไว้ก่อนแล้วกันคือวิธีการฟาร์มพี่เนี่ยคือพี่จะไม่ใช้ unit ตัวละครเลยนะ พี่จะใช้แค่ยังไงดี ให้ตัวละครมันพุ่งเข้าบ้านอะทุกคนให้เร็วที่สุดจริง ๆ มันก็ถ้าสมมุติจะฟาร์มไว้ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ถึงเอ่อหกร้อย วิธีการฟาร์มเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันอืมเดี๋ยวพี่ไปตรง map ก่อนแล้วกันนะ เริ่มเกมมาตอนแรกไม่ต้องทำอะไรทุกคน กด skip wave ยาวๆเลยแล้วก็เพิ่มเป็นอ่าหนึ่งจุดห้า หรือว่า หนึ่งจุดสอง ก็ได้ ให้มันเข้าป้อมให้เร็วที่สุด แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา setting กันทีหลัง คือปกติเนี่ยค่าสมมติอ่าจบเร็วที่สุดเนี่ยมันจะจบที่ประมาณ หนึ่ง นาทีเกือบ สอง นาทีทุกคน ประมาณ หนึ่ง นาที สามสิบ วิกว่าๆอ่าแล้วก็รวมกับเอ่อระบบไอ้ replay ด้วยก็จะเป็นประมาณเกือบ สอง นาทีประมาณนั้น สอง นาทีเนี่ยจะได้มาประมาณ สิบห้า ถ้าสมมติรวมๆแล้วก็ ไอหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะได้ประมาณสี่ร้อยประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยเนี่ยประมาณนี้จบแล้วอืมอ่ะรอสักแป๊บหนึ่งอันนี้ประมาณสิบวิเออสิบห้าวิใช่ไหมแล้วก็ระบบ replay ประมาณยี่สิบวิรวมๆแล้วก็ก็ประมาณสองนาทีได้มาสิบห้าอ่ะแล้วก็เลื่อนมาตรงที่กลางๆหน่อยก็ได้ อ่ะเรียบร้อยอืม แล้วก็กดแบบ เอ เอฟ เค แบบยาวๆไปเลยทุกคนอ่าเดี๋ยวพี่ เอ เอฟ เค ไว้สักประมาณสามสิบถึงยี่สิบนาทีแล้วกันหรือว่าเราจะหลุดไหมอ่ะ เอ เอฟ เค แบบยาวเลยทุกคนแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะหลุดนะเพราะว่าอืมยังไงดีคือระบบ replay เนี่ยวิใน map นี้มันดูแบบช้าๆไปหน่อยนะพี่ก็เลยตั้งไปสิบเก้าวิทุกคน ลอง เอ เอฟ เค ก่อนแล้วกันไป
Melodies keep me up at night, feel I need to write. All the words that overwhelm my mind, slows down space and time. And people keep telling me to wake up, 'cause talent's not enough. And I'm gonna do what's right for me, despite what you believe.
อ่ะ โอเคทุกคนประมาณนี้แล้วกันอืมพี่มีความคิดดีๆแล้วคือมันมีในส่วนที่เป็น speed คูณอ่าคูณสิบห้าใช่ไหมไม่ใช่คูณสิบห้าเด็คูณสอง อืมถ้าสมมุติเราเพิ่ม speed อ่าเราก็จะได้ไอ เขาเรียกว่าอะไรวะอ่าคริสตัลเนี่ยที่เร็วขึ้นด้วยใช่ปะเดี๋ยวพี่ขอลองอะไรเล็กน้อยก่อนแล้วกันถ้าสมมุติอ่าสิบเก้าวิเนี่ยอ่าหนึ่งวิน่าจะน่าจะประมาณหนึ่งพันป่ะ อันนี้พี่ไม่แน่ใจอ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลองก่อนแล้วกันนะลองเปลี่ยนเป็นประมาณสิบแปดอ่ะเราก็จะเพิ่มในส่วนของที่เป็นอ่าระบบลากอ่ะ กดตรงสีเหลืองนะทุกคนที่มันเป็นลูกศรอ่ะอืม กดเอาเข้ามาก่อนแล้วก็ปรับให้มันมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะลองดูปุ๊บ ถ้าสมมุติได้เราก็สามารถทำอย่างนี้ได้เหมือนกันอืมมันต้องเปลี่ยนใช่ไหมเป็นอ่าอันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเป็นเอ่อระบบลาก อืมอ๋อ แสดงว่าช้าไปใช่ไหม ช้าไปทุกคนอ่าลองต้องเปลี่ยนเป็นแปดร้อย ปรับเป็นมิลอ่ามิลลิวิ อ่ะลองใหม่อืมแต่ก็มัน <laughs> มันก็ยังช้าไปอยู่ดีอ่ะโอ้จบแล้วว่า มันเลื่อนได้แค่แป๊บเดียวอ่ะ อืมงั้นเดี๋ยวต้องเอาไว้เออทำเออนอกรอบแล้ววิธีอย่างนี้อาจจะต้องเป็นคลิปหน้าทุกคนอ่ะประมาณนี้ละกันอืมอ่ะก็เราจบคลิปกันไปนะพี่ขออนุญาตเปิดกล่องหน่อยละกัน booster มาอ่าพี่มีเงินอยู่ประมาณสามแสน เราจะเปิดดีไหมหรือว่าเราจะเก็บไว้ก่อนอ่าเดี๋ยวนะ Evil โอเคพี่มีคริสตัลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เราสามารถเปิดได้สามกล่องขอ legend ได้ไหมคือตัวนี้พี่ได้มาแล้วไงพี่ลองเปิดไปรอบหนึ่งแล้วพี่ขอ legend ได้ปะมี legend mythic แล้วก็อ่า cosmic เหรอ Evil Secret Agent โอ้อ่าคุณดาวฟักบูมาเนี่ย อืมอ่ะเปิดมาสามกล่อง ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยนะ ถ้าได้เออ Cosmic เนี่ยจะเป็นที่ดีมากเลยนะ คลิปเนี้ย <laughs> อ่ะโอ้โห epic สามตัวรวด อืมแทบจะไม่ได้เลย นี่พี่ไม่ได้เปิดเสียงเกมเลยเนี่ย นั่นไงใช่ด้วย ว่าอยู่ว่าเสียงเกมหายไปไหนเคลมมา ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยมีดวงเลยลองเปิดในกล่องปกติดูสิ อ่ะ กล่อง godly เปิดมาเก้าอัน quest มาแฮะ quest มาโอเค legend legend สี่ legend ห้า legend หก legend เจ็ด legend แปดแล้วก็ legend เก้าตัวทุกคนตบมือ สุดยอดไปเลย นี่ game pass ครบปะเนี่ย <laughs> นี่ game pass ครบนะ อ่ะ อีกสักรอบไป อืมอ่ะสามตัวละสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวและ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 อะไรและเก้าตัวโอเคทุกคนไปจบคลิปไปดีกว่า นี่ขนาด game pass ครบปะเนี่ยเอออ่ะโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเอาคลิปหน้าแล้วกันพี่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ คลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาลองเออเล่นในส่วนของตัวละครที่เป็นอ่าเดี๋ยวนะ มันมีระบบเออ Battle Pass ก็มาใช่ปะระบบ Battle Pass อ่ะ นี่ Event Pass อืม ระบบ Event Pass อ่าเดี๋ยวพี่มาลองเก็บดูหน่อยไหมต้องไปคลิปหน้าทุกคน โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้เลยนะ นี้ไม่ได้เลยฮะ